สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก หลังจากไม่ได้ลงคลิปมา2วันนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอสูตรล่างคู่เดียวนะไม่ปักหลักนะครับ เป็นสูตรที่น่าลุ้นนะครับ น่าลุ้นแบบไหนเราไปคำนวณกันครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักหมื่น3ครั้งนะครับบวกหลักพัน1ครั้งนะครับ ได้หลักร้อย3ครั้งนะครับบวกได้หลัก10บน1ครั้งและบวกได้9คงที่นะครับ สูตรที่2ครับเราจะใช้หลักพัน1ครั้งนะครับบวกได้หลักร้อย2ครั้งนะครับบวกได้หลัก10บน1ครั้ง และบวกได้หลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับและหลัก10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับ บวกได้9คงที่นะครับ จากสูตรนะครับเราจะได้6บวก4เป็น0นะครับ0บวก2 0บวก8นะครับเป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก9เป็น7นะครับ สูตรที่2ครับเราได้4บวก2นะครับบวก0เป็น6นะครับ6บวก6เป็น2ครับ2บวก2เป็น4นะครับ4บวก9เป็น3นะครับ จะได้ล่างคู่เดียว7 3นะครับ ผลรางวัลงวดออกต่อมานะครับออก7 3นะครับ งวดถัดมานะครับ จะได้9บวก5เป็น4นะครับ4บวก5เป็น9นะครับ9บวก3เป็น2นะครับ2บวก9ได้1นะครับ เลขวิ่งสูตรที่1เราได้1นะครับ สูตรที่2นะครับ5บวก0เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก4เป็น2 2บวก8เป็น0นะครับ0บวก9เป็น9นะครับ สูตรที่2เราได้9นะครับ งวดต่อมานะครับ 7บวก0เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น1 1บวก9เป็น0นะครับ เลขวิ่งสูตรที่1ได้0นะครับ สูตรที่2นะครับ0บวก8เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก0เป็น0นะครับ0บวก6เป็น6 6บวก9เป็น5นะครับ ตัวล่างได้0 5นะครับ ก็เข้า0 5ถูกแล้วนะครับ งวดต่อมานะครับ1บวก2เป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก7เป็น6 6บวก9เป็น5นะครับ วิ่งล่างสุดที่1ได้5นะครับ สูตรที่2ครับ2บวก4เป็น6 6บวก7เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก0เป็น7 7บวก9เป็น6นะครับ จะสังเกตดูนะครับเข้าตรงๆมาทั้งหมด6งวดแล้วนะครับ มาดูนะครับงวดต่อมานะครับ1บวก8เป็น9 9บวก9เป็น8นะครับ0บวก4เป็น4 4บวก8เป็น2นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก8เป็น2นะครับ2บวก9เป็น1นะครับ งวดนี้ถูก เป็นตัวกลับนะครับ ได้81ผลรางวัลออก18นะครับ ที่บอกว่าน่าสนใจก็คือ ปกติสูตรที่1จะเข้าที่หลัก10นะครับ สูตรที่2จะเข้าที่หลักหน่วย แต่งวดนี้ ดันเข้ากลับกันนะครับ แต่ก็ยังเดินได้อยู่ มาลุ้นกันงวดวันที่16พฤษภาคมครับ ว่าสูตรจะเดินต่ออีกไหมนะครับ จากสูตรจะได้0บวก1เป็น1นะครับ1บวก6เป็น7 7บวก7เป็น4นะครับ4บวก9เป็น3นะครับวิ่งล่างสูตรที่1คือเลข3นะครับ สูตรที่2ครับ1บวก4เป็น5 5บวก7เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก9เป็น7นะครับ วิ่งล่างสูตรที่2คือเลข7นะครับ มาจับคู่กันเราจะได้คู่เดียวนะครับคือ3 7นะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางเท่านั้นครับ เพื่อนๆท่านไหนชอบนะครับ ก็นำไปหาซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับ ไม่มีใครทราบได้นะครับ ว่าหวยจะออกอะไรนะครับ37จะมาให้เห็น ไหมหรือจะมา แค่เพียงสูตรเดียวนะครับ หรืออาจจะไม่มาเลย ต้องมารอลุ้นกันวันที่ 16 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ